กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่มณีพามากินก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำตกเนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะจ้า ลูกชิ้นเนื้อเนาะพี่น้อง กับเนื้อนำเนาะจ้า นี่จ้า หน้าตาน่ารับประทานเลย นี่จ้า แม่มณีก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง มีลูกชิ้นให้เยอะแยะเนาะจ้า แล้วกับเนื้อเนาะ นี่จ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเนาะ เส้นหมี่ จ้า มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนำแม่มณีเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน แม่มณีก็ขอบคุณทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจแม่มณีเนาะจ้า มาจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวกับแม่มณีเด้อ จ้า ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แม่มณีก็มากินประจำเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ราคาก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง ชามนี้ก็ประมาณ 50 บาทเนาะ นี่จ้า มาจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ นำแม่มณีเนาะจ้า ช่วงนี้ก็บ่ได้ปล่อยคลิปเนาะ ยังยากๆ อยู่ ก็มื้อนี้ว่างก็เลยได้เข้ามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำคลิปไปนำเนาะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเนาะจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้า ที่มารับชมและให้กำลังใจแม่มณีเนาะจ้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า ขอบคุณมากมายเด้อจ้า แม่มณีก็สิขอตัวกินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำตกเนาะ แซ่บๆ ช่วงนี้อากาศเย็นมากเนาะพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อจ้า อากาศก็เริ่มหนาวมากแล้วเนาะพี่น้อง ก็แม่มณีก็สิได้ขอตัวกินก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มณีนำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ก่อนจากกันขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน ยิ้มให้กันวันละนิด ให้คลิปปังๆ เฮงๆ รวยๆ แล้วก็คุณพระรักษาเด้อพี่น้อง แม่มณีขอตัวก่อนเนาะจ้า กราบสวัสดีค่ะ